คุณธารน้ำไพสะดวกอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
อยู่นะครับพอดีว่าเมื่อกี้เห็นถามตั้งแต่ในไลน์นะครับในไลน์พอดีก็เลยอยากจะให้เข้ามาถามในรายการนะครับพอดีว่า เนื่องจากการผมร่วงเนี่ยมันก็เกิดจากได้หลายสาเหตุนะครับก็เลยอยากจะให้เหมือนว่ามาสอบถามพฤติกรรมหรือว่าอะไรเงี้ยก็อยากจะให้คุณธารน้ำไพเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมครับสะดวกเปล่าครับ
สะดวกค่ะ
นะ
ไม่ แต่ว่าไม่เปิดกล้องได้ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยแค่อยากจะได้มาสื่อสารมาต่อกันว่ามันต้นเหตุเป็นยังไงจะได้คุยกันนั้นเชิญคุณธารน้ำไพครับเล่าเลยครับ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ ค่ะพอดีเข้าครั้งแรกนะคะครั้งแรกก็ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ตอนนี้น่ะ ก็คืออาการเป็น3 ถึง 4 เดือนแล้วค่ะมันร่วงมาตลอดไม่ทราบสาเหตุ แต่ก็ทานปกติ ไปทำงานแต่ว่าก็ไปรักษาทางแพทย์ปัจจุบันที่เขารักษาทางผิวหนังอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่า มันก็ไม่ดีขึ้นก็เลยมาหมักผมด้วยน้ำปัสสาวะลองดู แล้วก็ ทานอาหาร ลดจืดลง แต่ก็ไม่ได้ผลนะคะก็คือร่วงตลอดเลย พอจับผมทีไรก็ เหมือนกับว่าไม่ <laughs> ผมหายไปตลอดนะคะร่วงจนตกใจนะคะ ก็วิธีเบื้องต้นก็คือหมักน้ำปัสสาวะแต่ว่า มันก็ได้อยู่ช่วงหนึ่งแต่ก็ให้กำลังใจตัวเองว่ามันน่าจะดีขึ้น แต่พอผ่านระยะมา3 เดือนแล้วค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมก็อยากจะปรึกษาว่าถ้าเกิด เราจะมีวิธีการอย่างไรในการ รักษาอีกไหมคะนอกจากน้ำปัสสาวะนะคะท่าน
ค่ะมีพี่ปิ๋วยกมือนะคะ <coughs> พี่ปิ๋วสะดวกก็ตอบได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ยังไม่เปิดไมค์ค่ะ
โอเคได้ยินนะคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะกับคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะเจริญธรรมสมิทธิพี่น้องท่านนะคะ
ได้ยินค่ะ
ธรรมค่ะคุณธารน้ำไพรใช่ไหม
ใช่ค่ะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเจริญธรรม อาการผมร่วงนะคะที่ร่วงมาพักหนึ่งแล้วเนาะ3-4 เดือนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ3-4 เดือนที่ต้องถามคุณไพรนิดนึงคุณทานนิดนึงว่ามีโรคประจำตัวอะไรไหม
ไปตรวจร่างกายก็ปกติค่ะ
ปกตินะคะ
ค่ะ
แล้วอาการร่วงเนี้ย เพิ่งจะเริ่มร่วงคือครั้งเนี้ยเป็นครั้ง ที่มันร่วงนานต่อเพราะปกติร่างกายคนเราเนี่ยใช่ไหมคะร่างกายคนเราเนี่ยก็จะมีการ
ใช่ค่ะ
ผลัดเปลี่ยนนะคะผมเส้นผมที่หมดอายุไปนะคะหรือว่า ร่างกายที่มันหมดสภาพนะคะมันก็จะหลุดร่วงไปบ้างแต่ว่าวันหนึ่งก็ไม่ควรเกินประมาณสักถ้าเป็นเส้นผมนะก็ประมาณสัก200เส้น นะคะแต่200เส้นเนี่ยมันจะกระจายค่อยๆลักษณะค่อยๆร่วงนะคะค่อยๆร่วงไปแต่ถ้าเราแปลงผมขึ้นมาปุ๊บแล้วมันติดมาเป็นกำๆหรือร่วงบ่อยๆหรือสระก็เยอะ ต้องมาดูสาเหตุนะคะถ้าร่างกายไม่มีโรคประจำตัวนะคะเคยเช็คไตไหม
ยังค่ะยังไม่เคยเช็คค่ะแต่ว่าพอไปตรวจร่างกายหรือว่า
ค่ะ
ไปฉีดวัคซีนหรือว่าไปหาหมอที่มันประจำแต่ส่วนใหญ่จะไม่ไปถ้ามีอาการก็จะ ทาน พวกสมุนไพรหรือไม่ก็ดื่มน้ำปัสสาวะจะเป็นประจำค่ะอันนี้ก็คือดื่มประจำ
ค่ะนะคะทีนี้ถ้าในอาการ ในกรณีที่ ร่างของเรา ไม่มีโรคนะคะปกติแต่มีอาการผมร่วงมันก็ต้องมีเหตุนะเหตุมันเกิดจากเหตุเสมอเพราะฉะนั้นปกติถ้าคุณสระผมคุณใช้แชมพู สระผม ทั่วไปถูกไหม
ตอนนี้มีไปคลินิกค่ะไปคลินิกไป หาหมอหมอให้ยามาทานแล้วก็ให้ยาสระแล้วก็ยาทา
ค่ะ
ยาหยอดนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ควบคู่กับการ แต่ว่าน้ำปัสสาวะนี่ไม่เคย ไม่เลย
ค่ะและอาการมันเบาขึ้นไหมอ่ะ
มัน ไม่ดีขึ้นเลยค่ะก็เลยทุกข์ใจอยู่ค่ะตอนนี้
อ๋อ ค่ะไม่เป็นไร
มันไม่ดีขึ้น
ทีนี้อาการผมร่วงเนี่ยนะมันก็จะเกิดหลายๆสาเหตุนะคะหนึ่งขาดสารอาหารสอง เกิดเชื้อรานะคะเพราะบางทีเราไม่คิดว่าเราจะเป็นเนาะบางทีมันก็เป็นได้เชื้อรานี่ก็อาจจะมาจากการหมักหมมคนที่เหงื่อออกง่ายนะคะผมมันหรือผมแห้งส่วนมากจะเป็นลักษณะของผมแห้งหรือผมมันก็สามารถร่วงได้นะคะ หรือเป็นเรื่องของแพ้เคมีนะคะแพ้เคมีถึงจะเป็นชมพูที่ชมพูสระผมที่ ทางการแพทย์สั่งมาให้ก็แล้วแต่นะคะคือก็จะมีเคมีน้อยสุดแต่มันก็ยังมีอยู่บางคนก็แพ้ผงฟองนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะคือต้องไปดูการใช้อุปกรณ์ ผมยาวหรือผมสั้นเนี่ยนะคะหวีแปรงพวกเนี้ยนะคะก็ต้องดูองค์ประกอบตรงนั้นด้วยพักผ่อนไม่เพียงพอผมก็ร่วงเพราะแต่ก่อนพี่ก็เคยร่วงเยอะนะคะร่วง สงสัยว่าเป็นแต่ไปหาหมอนะคะไม่ได้ไปหาหมอแต่ก็ใช้การปรับนะคะปรับพฤติกรรมนะคะพยายามแต่ก่อนนี่สระผมบ่อยแล้วก็เว้นวรรคนะคะเพราะการสระผมบ่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้ เราจะต้องเจอกับพวกเคมีนะคะหรือแชมพูมาตอนหลังมาพี่ก็ทำแชมพูสระผมเองนะคะการทำแชมพูสระผมก็คือจะไม่มีเคมีเข้าไปเจือปนพี่ก็จะใช้ กะทิ นะคะถ้าในกรณีผมแห้งอย่างพี่ในผมแห้งนะคะผมแห้งพี่จะใช้กะทิ นะ ที่ ไม่มะกรูดนะคะจะใช้แค่ผิวมะกรูดนะคะเอาผิวมะกรูดมาฝานแล้วก็หั่นซอยๆแล้วก็ไปเคี่ยวกับกะทิให้แตกมันแล้วทิ้งให้อุ่นแล้วเอามาหมักผม นะคะความมันของกะทินะคะจะบำรุงที่โคนรากผมถ้ารากผมอ่อนแอก็เป็นได้นะคะต้องไปดูสาเหตุตรงนั้นด้วยพักผ่อนไม่เพียงพอผมก็ร่วงได้ เครียดเกินไปร่วงได้เครียดจนหัวล้านนะเคยได้ยินไหมนะมันมี
อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุหลักเลยค่ะหนูคิดว่าอย่างนั้น
<laughs> เครียดใช่
ใช่ค่ะ เรื่อง
อืม ค่ะ
เครียดเรื่องงาน
ฮะ
เครียดเรื่องงานนะคะงาน
เครียดเรื่องงาน ปล่อยวางบ้างเถอะน้องปล่อยวางบ้างนะคะให้งานเนี่ยก็คือให้มันจบที่สำนักงานที่ทำงานนะพอกลับมาเราต้องดึงชีวิตของเรากลับมานะคะจะเครียดกับมันเมื่อทุกอย่างมันเกิดปัญหาชีวิตนี้เราเกิดมาเพื่ออยู่กับปัญหาเพื่อ แก้ปัญหานะคะแต่อย่าไปทุกข์กับปัญหานะคะปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันถ้าเราไม่สามารถที่จะปลีกตัวออกจากปัญหาตรงนั้นได้มันก็นะ ทุกข์มากๆผิวหนังจะแห้งนะร่างกายมันต้องดึงน้ำออกไปใช้สมองก็ต้องใช้น้ำใช้พลังงานเยอะเพราะนั้นไปยุ่งอยู่ความเครียดเนี่ยนะคะน้ำหรือสารอาหารไปเลี้ยงสมองหมดนะบางทีไอ้เส้นผมผิวหนังพวกนี้มันก็ขาดเหมือนกันแห้งได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับดูพฤติกรรมของต้นเหตุเราตรงนี้ดื่มน้ำให้เยอะคนดื่มน้ำน้อยก็แห้งเหมือนกันนะคะผิวแห้งเหมือนกันก็ผมร่วงได้ นะของพี่ผิวเนี่ยก็จะใช้
ค่ะ
ตัวที่จะทำเนี่ยนะคะก็คือใช้แชมพูที่เราทำเองนะคะแล้วก็ใส่แชมพู เนี่ยเราก็ใช้ปัสสาวะหมักนะคะแต่นี่การใช้น้ำปัสสาวะหมักเนี่ยอย่างเราหมักสัก10 นาทีเนื่องจากเส้นผมเราเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ดูดซับนะคะดูดซับกลิ่นต่างๆด้วยเพราะนั้นเมื่อใช้ปัสสาวะหมักเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะพอเราล้างออกเราก็ใช้แชมพูที่เราทำตรงนี้จะโลมแล้วหมักอีกทีกลิ่นมะกรูดจะดับกลิ่น ของน้ำปัสสาวะ นะคะจะทำให้เวลาที่เราสระผมหรือล้างผมไปแล้วเนี่ยกลิ่นปัสสาวะจะลดน้อยลงในขณะที่ผมเปียกแต่พอผมแห้งแล้วมันก็จะ ปกติ เหงื่อออกบ่อยถ้าเหงื่อออกบ่อยถ้ายังมีกลิ่นตัวนี้สะสมอยู่มันก็ทำให้มีกลิ่นเพิ่มมาได้นะเดี๋ยว ก็ต้องใช้ มะกรูดเนี่ยนะคะช่วยในการดับกลิ่นนะคะหรือบางท่านอาจจะใช้น้ำด่างนะคะเช่นเอาน้ำถ่านเอาผงถ่านเนี่ยนะคะมาแช่น้ำนะคะผงถ่านมาแช่น้ำจากนั้นก็ให้เขาตกตะกอนพอเป็นตกตะกอนปุ๊บเราก็เอาน้ำด่างตัวนี้นะคะเอามาล้างในน้ำสุดท้ายนะคะเพื่อซับนะคะถ่านตัวนี้มันจะกินได้แล้วหมักซับแล้วก็เช็ดให้แห้ง นะคะเช็ดให้แห้งนะใช้พัดลมเป่าแล้วก็เวลานอนสังเกตนะคะถ้าเป็นคนที่ ศีรษะนะคะเหงื่อออกเวลานอนเนี่ยต้องไปเช็คที่หมอนหน่อยหมอนเป็นเชื้อราหรือเปล่าเพราะบางทีมันนี้ไม่ได้ว่านะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่บางทีเรามองข้ามไงนะคะเพราะเราหนุนอยู่คนเดียวถูกไหมหมอนว่านั้นต้องเอาหมอนตากแดดบ้างบางทีหมอนเป็นเชื้อราเปลี่ยนปลอกหมอนบ้างอะไรเงี้ยนะคะเพราะงั้นก็ต้องหันมาดูตรงนี้เพราะบางคนบอกไม่ใช้ ทุกอย่างไม่ตากแดดไม่เคยเอาหมอนตากแดดแล้วก็นานๆจะเปลี่ยนปลอกหมอนทีเพราะไม่มีใครหนุนเราเราใช้ส่วนตัวของเราเพราะนั้นก็เลยละเลยตรงนี้นะคะให้ไปดูตรงนี้นิดนึง นะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ประมาณนี้นะ
ค่ะก็ จะนำไปปฏิบัติค่ะแล้วก็รู้น่าจะรู้สาเหตุแล้วล่ะค่ะ <laughs> ก็เครียดแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับ นอนไม่ค่อยหลับภาวะเครียดมันก็จะมาจากงานที่ทำในแต่ละวัน กลับมาบ้านก็ไม่ยอมวางอะไรประมาณนี้
ค่ะนะคะต้องพยายามปรับใหม่นะคะปรับ ตรงนั้นปรับตัวนี้ทุกอย่าง
อืม
มันเวลามันไม่ย้อนกลับมาหรอกแต่ความคิดเรามันจะไปหมกมุ่นกับของที่ผ่านมาแล้วนะคะปัญหาที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยจะวางเท่าไหร่มันเป็นธรรมดานะเพราะฉะนั้นเราต้องปรับใหม่นะคะปรับใหม่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะคะมันผ่านไปแล้วก็เคยให้มันจบวันนั้นไปวันรุ่งขึ้นค่อยว่ากันใหม่ถึงจะเป็นงานต่อเนื่องก็เถอะแต่เราก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะทุกอย่างมันผ่านไปแล้วถ้าเมื่อคุณจะไปจมอยู่กับอดีตตรงเนี้ยนะคะไปจมอยู่กับสิ่งที่ผ่านมาแล้วตรงเนี้ยมันก็เท่ากับเราวนเวียนอยู่กับภพภูมิเก่าๆของเรา นะคะข้ามออกอีกนะเพราะนั้นพยายามปรับยากนะแต่มันปรับได้
ค่ะยากยากมาก
นะคะพี่ก็เคยเป็นของพี่นี่เครียดขนาดเป็นมะเร็งอ่ะเอางี้ดีกว่า
ๆโอ
นะคะเพ้ ราะฉะนั้นถ้าเราหันมาปรับพฤติกรรมของเราได้ปรับแนวคิดของเราได้นะคะมันก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายตัวนี้วางนะคะเมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วเราทำเต็มที่แล้วก็คือแค่นั้นนะคะอย่าไปเอาชนะกับปัญหา นะคะอย่าไปเอาชนะกับปัญหามองปัญหาแล้วตีโจทย์ตีได้ก็ได้ตีไม่ได้ก็ผ่านไป นะคะอย่างผ่าน บางอย่างจะผ่านได้ไม่ง่ายนะคะแต่ใจเราต้องวางให้เป็นเนาะไม่งั้นเครียดเดี๋ยวหัวล้านพอดี
เออ
นะ นะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
นะคะ ค่ะค่ะโอเคนะคะค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาบุญกับพี่ปิ๋วนะคะ เป็นไงบ้างคะ ฟังแล้ว คลายกังวลขึ้นบ้างหรือยัง
ค่ะต้องปรับตัวเองเยอะนะคะในเรื่องของการ จิตใจจิตตัวเอง สั่ง ชามเช้าเย็นเพราะว่าหมอให้สระเช้าเย็นก็จะร่วงตลอดเพราะฉะนั้นก็จะเว้นระยะ แล้วก็จะนำไปปฏิบัติดูค่ะในเรื่องของ การ ดูแล สุขภาพแล้วก็จิตใจตัวเอง
ค่ะ
คนนอนไม่ค่อยหลับ ด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ก็เรื่องจิตใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ เหมือนที่อาจารย์เน้นมากเลยยาเม็ดที่8อะค่ะ เรื่องของใจอะยาเม็ดเลิศนะ เพราะว่านั้นน่ะ เราไม่ว่าจะกังวลเรื่องอะไร ถ้าใจเราทุกข์นะคะ ทุกอย่างจะมาพร้อมหมดเลย เพราะฉะนั้นต้องปรับที่ใจก่อนนะคะ แล้วก็ปรับที่อาหารค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ พี่ติ๋วเพิ่มเติมอะไรได้ค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดนึงเมื่อกี้ลืมซัก คุณทานไปเนาะว่าปกติทานอาหารยังไง
ทานอาหารถ้าไปทำงานก็คือมื้อเช้านี่ไม่ได้ทานเลยก็คือรีบชั่วโมงเร่งด่วน ก็จะไปทานตอนเที่ยง
ค่ะ
เดียวจะ ถ้าอยู่คนเดียวนะคะถ้าไม่ได้ออกไปไหนก็คือ เป็นอาหาร ที่ง่ายๆสำเร็จรูป
ค่ะค่ะทีนี้พี่แนะนำนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมเนี่ยนะคะคุณจะต้องหาในส่วนของ หนึ่งลำดับขั้นตอนการเคี้ยวอาหารสำคัญนะคนที่เคี้ยวอาหารไม่ละเอียดมีส่วนนะคะระบบการย่อยมันส่งผลนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเคยเห็นไหมร้านเฉพาะตรงกระหม่อมหรือว่าด้านหลังตั้งแต่บริเวณขวัญนะคะไปด้านตรง นะคะพวกนี้ปัญหาเรื่องระบบกระเพาะทั้งนั้นเลย นะเพราะนั้นก็ให้เคี้ยวอาหารให้ละเอียดทานอาหารตามลำดับขั้นตอนนะคะอาหารที่ในกลุ่มของที่จะช่วยในการกระตุ้นรากผมหรือเส้นผมไม่ดีนะคะก็จะเป็นพวกผักใบเขียว นะคะพวกผักใบเขียวเช่นผักกาดหอมนะคะพวกนี้ก็จะช่วยนะคะช่วยในเรื่องของการบำรุงเส้นผมได้ดีนะคะก็ลองไปปรับนะปรับเรื่องการเคี้ยวอาหารด้วยนะคะพี่เสริมตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมาก ค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาบุญนะคะ ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมไปอีกหนึ่งข้อนะคะ
พี่สาครับ
ค่ะมีพี่น้องท่านใดอีกไหมคะโพสที่จะถาม
ใช่แต่พี่สาผมขอเพิ่มเติมเรื่องของ ทาน พี่ทานน้ำเย็นหน่อยอะไรเงี้ยพี่ทานน้ำไผ่อะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่นะผมก็มีความรู้สึกว่าคนที่มีอาการพวกผมร่วงหรือว่าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็
ค่ะ
ชอบอาหารแก่
อืม
แกะคือกินอาหารแกะถุงอ่ะคือไม่
อ๋อ
คือส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ทำอาหารกินเอง
ใช่ค่ะ
กิน
<laughs>
อืม
ผงชูรสเยอะอะไรพวกเนี้ย นะครับแบบเนี้ย
อาหารปรุงแต่งเยอะ
ใช่ปรุงแต่งเยอะส่วนใหญ่ก็จะมีอาการพวกเนี้ยรสจัด
อืม
เป็นอาหารเร่งด่วนนะคะ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม ชีวิตเร่งรีบ คืออย่างนี้นะคะเดี๋ยวเพิ่มเติมพร้อมกันเลยละกันนะพจน์นะเราถือว่าเราพูดคุยกันนะตอนนี้ยังไม่มีคำถาม ถ้าเรามากเนี้ยพอมีเวลาใส่ตู้เย็นไว้มั่งไหมคะคุณทาน
ก็จะซื้อผักมาใส่ตู้เย็นตลอดค่ะแต่ว่าเวลาไปทำงานเนี่ยก็จะไปพักที่โรงเรียนที่นู่นเลยไม่ได้กลับบ้านเสาร์อาทิตย์ก็ค่อยกลับมาทีนึง
อ๋อ
ถ้าไปที่พักที่
อ๋อ
หนูอยู่โคราชนะคะก็คือวังน้ำเขียวถ้าไปวังน้ำเขียวเมื่อไหร่
อืมผักเยอะนะ
ก็เป็นโรงเรียนที่อยู่ในเขานะคะก็คือไม่ค่อยได้ออกมาตลาด
อ๋อ
ก็เขาจะมีรถ มีขายข้าว
อ๋อ
ก็จะซื้อไว้อย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าได้กลับบ้านเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็จะได้กินปกติของมื้อปกติแต่ถ้าไปโรงเรียนเมื่อไหร่ก็คือชั่วโมงเร่งด่วน อาหารก็คืออยู่ที่โรงเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม ค่ะเดี๋ยวจะมีพี่น้องช่วยตอบอีกท่านหนึ่งนะคะพี่เมนนี่เชิญค่ะ
ค่ะอยากจะชวนนะคะว่าถ้าอยู่โรงเรียนเนี่ยนะคะการคลายเครียดที่ดีก็คือการทำเกษตร ที่เรียนเลยตรงนั้นจะเรื่องของความเครียดและที่ได้แน่นอนก็คือว่าเรามีอาหารสุขภาพดีๆกินเองและแบ่งปันได้ด้วยนะคะแล้วก็ขอเสริมในเรื่องของการหมัก ศีรษะ หมักผมด้วยปัสสาวะนะคะเคยมีญาติธรรมท่านหนึ่งนะคะท่านก็ผมร่วงเหมือนกันแล้วก็ผมหงอกมากท่านหมักไว้แล้วไม่ได้ล้างเลยนะคะท่านหมักตลอดเลยแล้วก็ไม่เหม็นด้วยนะคะ อาจจะลองดูก็ได้แล้วก็อาจจะเสริมในเรื่องการอุณสวะ กับอะไรนะดอกอัญชันนะคะเด็ดขั้วมันออกซะก่อนนะคะดึงบริเวณส่วนเขียวๆแล้วก็เกสรออกซะจะได้ไม่คันหัวนะคะแล้วก็ขยำขยำแล้วก็เอาหมักศีรษะไว้นะคะเพราะว่าคุณสมบัติหนึ่งของดอกอัญชันก็คือว่ามันจะช่วยระบบไหลเวียนโลหิตของเส้นโลหิตฝอยฝอยฝอยนะคะซึ่งโดยทั่วไปแล้วมันจะอยู่ที่รากผมแล้วก็อยู่ในดวงตานะคะถ้าเราหมักก็จะได้ช่วยในเรื่องของทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตอาจจะใช้ฝ่ามือนะคะคลึงคลึงคลึงเบาๆรอบๆศีรษะนะคะ
หมักไว้นานไหมคะ
ก็ ลองดู
หมักไว้นานไหมคะ
หมักไว้เลยนะคะถ้าเราไม่ได้ไปไหนลองดูก็ได้ถ้าสมมติว่าหมักตอน
อ๋อ
หมักทั้งวันเลยนะคะเขาไม่ได้ล้างออกเลยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะแต่
ค่ะคุณอาจารย์ลองดูนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ดูซิว่าวันแรกเนี่ยมันเหม็นไหม โดยดิฉันเองเคยลองนะคะคือหมักทิ้งไว้พอตกตอนเย็นหลังมา ดมบอกว่าหน่อยสิคะว่าเหม็นไหมปรากฏว่าหลานบอกว่าไม่เหม็นเลยค่ะอันนั้นคือหลอกให้หลานดมซิว่ามันเหม็นไหม
<laughs> อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ลองดูนะคะลองดูค่ะหลายๆทางช่วยกันแล้วก็ทำใจให้เบิกบานแล้วก็ทำเวลาว่างให้มีประโยชน์ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ไร้สารพิษนะคะเราทำเองได้เนาะไม่ต้องไปรอซื้อรถ ไม่ต้องไปรออาหารถุงไม่ต้องไปรอรถพุ่มพวงมาเราปลูกเองได้เลยแล้วก็ยังเป็นโครงการที่ดีเรา การคนอื่นได้ด้วยค่ะ
ค่ะค่ะสาธุค่ะก็เป็นเช่าบ้านนะคะเป็นเช่าอยู่ที่นู่นไม่ใช่อยู่ในโรงเรียนเลยเช่าข้างนอก
ค่ะ ค่ะ แต่เราทำที่โรงเรียนได้นี่คะแล้วเราก็กลับเย็นหน่อยได้
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ชวนเด็กๆทำด้วยก็ได้ใช่ไหมคะเป็นแปลงผักของโรงเรียนไปอ่ะเนาะ
<laughs> อ๋อค่ะ
ลองดูสิคะเผื่อว่ามันจะเป็นเหมือนโปรเจกต์ของเด็กนักเรียนกับของคุณครูร่วมกันโดยใช้เวลาสักประมาณ1 ชั่วโมงหลังเลิกเรียนที่จะทำด้วยกันหรือเรา ให้เวลา นั้นนี่ค่ะถามว่าที่ได้ออกกำลังกายเราได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์นะคะมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยลดละความเครียดไปได้คนเราเนี่ยถ้าเดินไป เหมือนเดิมทุกวันทุกวันแล้วมันป่วยมันเครียดมันป่วยถามว่ามันถูกไหมมันก็ไม่ถูกเพราะฉะนั้นเราก็แค่เปลี่ยนดูเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีทำบ้างเผื่อว่าไอ้ความเครียดที่มันมีมันจะหายอะไรต่างๆมันก็อาจจะคลี่คลายลงได้นะคะแล้วก็ตั้งศีลในการลดละอาหารที่มันพิษภัยแล้วก็ลองกินอาหารที่มันเป็นประโยชน์ลองไปศึกษาดูเห็นบอกว่าเพิ่งเข้ามาวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันแรกค่ะ
ลองไปศึกษาดูว่ายาเม็ดที่7เนี่ยอาหารเนี่ยเป็นหนึ่งในโลกนะคะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าอาหารอะไรเป็นประโยชน์อาหารอะไรเป็นพิษเป็นภัยเป็นโทษกับเรานะคะแล้วก็จะได้ชัดเจนการเรียนรู้ตรงนี้มันเป็นวิชาชีวิตที่มันจะอยู่กับเราไปนานๆเลยนอกจากเราเรียนรู้และเราพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง เราสอนได้ว่า ไกลเนี่ยและเรามีความรู้พวกนี้เนี่ยเขาพึ่งตนได้ทั้งในเรื่องของอาหารการกินนะคะแล้วก็พึ่งตนได้ในเรื่องของสุขภาพด้วยมันก็เป็นประโยชน์ที่เราเนี่ยสามารถที่จะแบ่งปันให้กับ ลูกศิษย์เรานอกเหนือจากสิ่งที่เราทำได้เองแล้วนะคะก็ลองดูนะคะอาจารย์
ค่ะค่ะค่ะ จะพยายามค่ะก็ศึกษาเรื่อยๆอยู่ค่ะศึกษาเสร็จแล้วก็ มีการ ไปบ้าง เพิ่มพลังบ้างเสาร์อาทิตย์ก็ จะไปสีมาอโศกอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะ
อืมค่ะ
พยายามไปเรื่อย
ค่ะ บางทีไม่ต้องไปไม่ต้องกลับบ้านไม่ต้องไปสีมาอโศกแต่ว่าทำประโยชน์ที่โรงเรียนก็ได้นะคะลองหาวิธีดูเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ๆค่ะขอบพระคุณมากมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเจริญธรรมค่ะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะ
อ่า ขอบคุณนะครับอาจารย์ <laughs> เดี๋ยวเสร็จแล้วอาจารย์ก็ลองไปทำดูครับ อะไรก็สับเบอร์ก็มีทุกวันอยู่แล้วนะบ่าย 3นะครับก็เข้ามาแชร์กันได้นะครับอาจารย์ โอเคนะครับ